ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะวันนี้นะ
ที่ห้องประชุมพรหมวรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าว จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อโควิดอีกจำนวน 9 ราย เป็นชาย 4 คน หญิง 5 คน ส่งผลให้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดในรอบใหม่จำนวน 159 ราย รักษาหายออกจากโรงพยาบาลจำนวน 5 คน กำลังรักษา 154 คน โดยผู้ป่วยรายที่ 154 เป็นเด็กอายุ 6 เดือน ติดเชื้อจากพ่อแม่และลูกรวมทั้งครอบครัวจำนวน 5 ราย ประวัติเสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยจากจังหวัดชลบุรี ซึ่งขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคดูแลอย่างใกล้ชิด ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าแนวโน้มการติดเชื้อจากการสัมผัสคนในครอบครัวอายุน้อยมากขึ้น ดังนั้นหากมีประวัติเสี่ยงขอให้ตรวจหาเชื้อและกักตัวสังเกตอาการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 คนในครอบครัวและผู้ที่ใกล้ชิดสำหรับผู้ที่รักษาหายแล้ว และออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดจำนวน 5 ราย อย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกนี้ได้กระจายเป็นวงกว้างและรวดเร็ว ขอให้ประชาชนเข้มงวดในการป้องกันไม่ให้เชื้อดังกล่าวเข้าสู่ร่างกาย เช่น สวมหน้ากากอนามัย 100% เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ งดเข้าไปสถานที่ที่มีคนแออัด ห้ามใช้สิ่งของร่วมกัน ซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้าน ผู้ที่เดินทางมาจาก 18 จังหวัดควบคุมสูงสุด ต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชนและกักตัว 14 วัน ในขณะนี้หน่วยงานภาครัฐในจังหวัดอุบลราชธานีหลายหน่วยงานทำงานในรูปแบบการสลับเวลาหรือเหลื่อมเวลาการทำงาน สลับวันทำงาน รวมทั้ง work from home นำงานไปทำงานที่บ้าน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19
แกก็ เป็นหูเป็นตาเหมือนกันเป็นการป้องปรามว่า